เครื่องมือที่ทำลายความเข้มแข็งของจิตใจนักเทรดนะคะ เวลากราฟวิ่งเนี่ยเคยเป็นกันไหมคะ ตอนเช้ามาตั้งใจว่าจะ sell นะคะ พอ sell ลงมาปุ๊บ อ้าวกราฟเด้งนิดหน่อย เอ๊ะ หรือว่ากราฟอยากจะขึ้น เปลี่ยนหน้าเทรดเป็นเทรด buy ทันที หรือตอนเช้าเราตั้งใจว่าเราจะถือ buy ขึ้นมา แต่พอสุดท้ายแล้วน้องมีการเด้งย้อนลงมาย้อนลงมาหลายครั้ง จนสุดท้ายเราเปลี่ยนหน้าเทรดไปในระหว่างวัน จนทำให้เราสับสนนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะเทรดหน้าไหนกันแน่นะคะ อันนี้เครื่องมือของเจ้าในตลาดนะคะ ที่ทำให้เราสับสนในการเทรดก็คือระยะเวลานั่นเองค่ะ ในช่วงก่อนที่จะถึงเวลาตลาดจริงๆนะคะ ช่วงที่กราฟวิ่งแรงจริงๆเนี่ยระหว่างนั้นนะคะ กราฟจะวิ่ง sideway นะคะ จะวิ่งน้อยๆ ทีละ 500 จุด 300 จุด ยิ่งย่ำอยู่กับที่นานๆ ยิ่งทำให้เราไขว้เขวมากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้เราเมาหมัดเมากราฟนะคะ จนทำให้ได้กำไรสุดท้ายเป็นขาดทุนนะคะ ดังนั้นความรู้เกี่ยวกับการเดินทางของกราฟ และเวลาตลาดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะทำกำไรได้มากขึ้นนะคะ ทั้งตอนที่วิ่งเป็นเทรนด์และตอนที่วิ่ง sideway นะคะ อิงมีคอร์สที่ชื่อว่าสุดยอดเทคนิคฟันกำไรอย่างเซียนนะคะ คอร์สนี้เนี่ยอิงสอนตั้งแต่การบริหารพอร์ตนะคะ การรู้จักว่าตลาดเนี่ยวิ่งเร็วตอนไหน ตลาดวิ่ง sideway ตอนไหน ตอนไหนที่ควรจะเก็บกำไรสั้นๆ ตอนไหนที่เราสามารถถือยาวทนทำกำไรได้ จังหวะแล้วเป็นพันจุดเนี่ยทำกำไรได้ง่าย ๆ เลย ติดต่อเข้ามานะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ